คะลูก
โอ้โฮ ไม่ได้ ไม่ได้ออกอิเวนต์ที่แบบอิเวนต์จริง ๆ จริง ๆ แบบนี้ น่าจะ สอง ปีแล้วค่ะ
โอ้โฮ เออ
ใช่ ที่แบบออกมา
อย่างงี้
ออกมาแบบนี้เลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติจะเป็นงานปิด อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ส่ง ส่วนมากจะแบบเป็นไลฟ์ อะไรอย่างงี้มากกว่า
อะฮะ
อีเวนต์แรกก็เปิดเลิกดีเลยตรุษจีนค่ะ
อืม
วันนี้
ใช่ค่ะ
งานเป็นยังไงบ้างคะย่าค่ะ
ก็เนื่องในเทศกาลตรุษจีนค่ะ ก็ไอคอนสยามมีเทศกาลที่แบบสวยงามมาก ๆ อยากให้คนมาเดิน แล้วก็พาครอบครัวเพื่อน ๆ มา มาชมกันนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ก็ใครที่อยากมาไหว้พระก็ได้ด้วย มาชมแบบว่าเทศกาลของเขาค่ะ
อืม
ถือว่าสวยมาก ๆ แล้วปีนี้เป็นปีเสือธาตุน้ำด้วยค่ะ ที่นี่ก็ติดน้ำพอดี
อืม
ก็ใครอยากมาถ่ายรูปเล่นก็มากันได้
วันนี้ก็
อย่างโชว์ล่ะคะ ญาญ่า วันนี้เรามาในโชว์ธีมอะไรยังไงลูก?
อ่า หนูมาในธีมพญาเสือ
เสืออะไรคะ เสือสาว
อะไรนะ ทารา
นางพญาสิงหธารา
นางพญาสิงหธาราค่ะ
เออ
ขออภัยค่ะ <chuckles> ค่ะก็
อ่ะห้าสี่สามสองไปค่ะ
เอ่อ วันนี้มาในธีมของพญาสิงหธาราค่ะ ก็เป็นอย่างที่บอกค่ะ ปีนี้คือปีเสือที่เป็นธาตุน้ำ
อืม
ก็แบบว่าเหมาะสมพอดีเลยค่ะ เพราะไอคอนสยามติดแม่น้ำ
เครื่องประดงเครื่องประดับ
อืม
เพราะว่าแบบอลังการ
เครื่อง ใช่ค่ะ หนักพอสมควร ค่ะ
<chuckles>
ก็ทั้งหมดก็แบบ ร้อย กว่าล้านค่ะ วันนี้แพงมากเลย
เออ อีกแล้ว
อีกแล้ว
คะ
ประโคมอยู่บนตัวญาญ่าอีกแล้ว
ค่ะ
ต้องระวังตัวไหมคะ
อา
ชินหรือยัง เพราะปกติก็คือจะรับหน้าที่แบบของแพง
<laughs>
ๆ เอาไว้วางตลอด
มี มีคนประกบตลอดเวลาค่ะใช่ค่ะ
เออ พี่ ๆ การ์ดก็คือรายล้อมเลยวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเยอะ หลายคนพอสมควรเลยค่ะ
เออ หายคิดถึงไหมคะญาญ่า พอได้ออกอีเวนต์ในรอบ
ฟีลแบบนี้
สองปี
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก ๆ ไม่ได้ใส่ส้นแล้วเดินแบบนี้นานมาก ๆ พอสมควรค่ะ ก็ตื่นเต้นแบบไม่ได้เจอบรรยากาศที่เจอพี่ ๆ แฟน ๆ นานมาก ๆ มาก
อย่างวันนี้ได้มานำเชิดมังกรทานตะวัน
อืม
ๆ ค่ะ
ครั้งแรกนะคะที่มาเชิดอะไรอย่างเงี้ย
อา เคยค่ะ แต่ว่าแบบครั้งนี้รู้สึกว่ามันอลังการกว่าทุก ๆ ครั้งที่ ที่เคยมา
มังกรน่ารักเนาะ มังกรทานตะวัน
ใช่ มังกรทานตะวัน เขามีความหมายที่ดีมาก ๆ ค่ะ ถ้าอยากรู้อย่าลืมไป ไปอ่านดูกัน นะคะ
อาอะไรอะ
อะ
ฝากแล้วกันเนาะ
มาที่ช่วงที่ผ่านมาบ้างแล้วกันนะคะพี่ย่า
โอเคค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงโควิดที่ผ่านมา คือแบบมีเวลาพักเยอะขึ้น ได้ไปเที่ยวได้ไปอะไรบ้าง
ค่ะ ก็ช่วงที่แบบว่าอยู่บ้าน ก็คืออยู่บ้านเลยมาก ๆ แล้วก็ตอนที่ต้องมาทำงาน ก็คือทำงาน ทำงาน คือไม่ต้องนั่งกันเลยทีเดียวค่ะ
เออ
ก็ ก็เป็นช่วงเวลาที่ สำหรับญ่าก็ ก็แปลกนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าปกติเราเป็นแบบมนุษย์ทำงาน ก็อยู่บ้านก็รู้สึกแบบ I I wanna go back to work อะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่าดีใจที่ตอนนี้แบบทุกอย่างค่อย ๆ ดีขึ้น เรากลับมาถ่ายละคร ปีนี้มีผลงานแล้ว ดีใจมาก <chuckles>
เยอะด้วย เยอะด้วยใช่ไหมคะปีนี้?
อ่ะเอาใหม่
ใช่ค่ะ ก็มี
หนัง
มีหนัง ค่ะ ของพี่เต๋อค่ะ ใกล้จะใกล้ใกล้แล้วค่ะ
อืม
เอ่อ มีละครสองเรื่องค่ะ มีคือเธอ ก็อันนี้ก็เร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็ลายกินรี แล้วก็มีซีรีส์ด้วยค่ะของ Netflix
ก็คือ comeback กลับมา คือแฟน ๆ หายคิดถึงแน่นอน
ค่ะ หายไปนานมากพอสมควรค่ะ
เออ
อ่า
ล่าสุดก็คือกลิ่นกาสะลองหลายปีแล้ว
แต่ก็มีช่วงเวลา
ไปเที่ยว
มีช่วงเวลาที่พักผ่อนพักไปเที่ยวอย่างตอนปีใหม่ก็มีทริปกับพี่ณเดชน์ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
เออ
ก็ เอ่อ น่าจะเป็นแบบทริปที่ได้แบบได้ relax ที่สุดแล้ว
เออ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือทำงานแบบทุกวันแบบ
อืม
ก็ดีค่ะ ไม่เคยไม่เคยปีใหม่กับพี่ณเดชน์มาก่อน ครั้งแรกในในทั้งหมดที่เราเคยรู้จักกันมาก่อน
อืม
ก็ดี
พี่ณเดชน์
ก็เลยกลายเป็นแบบเป็นผลงาน
ไหนยังไงมาบ้าง
เป็นผลงานช่วงโควิดของญาญ่า
อะไรนะคะ
ก็คือการหวานกับพี่ ย พี่แบร์ใช่ไหม?
พี่ณเดชน์ อ่า
ก็ถือว่าได้รู้จักกันดีขึ้นค่ะ เพราะว่าแบบแบบมันไม่มีอะไรทำก็ได้รู้จักกันดีขึ้นค่ะ
เออ
เออ
พี่พี่แบร์ชอบตั้งแคมป์ใช่ไหมคะ
พี่แบร์ไม่เคยตั้งแคมป์มาก่อนค่ะ
เออ
อืม
ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าที่บ้านที่นอร์เวย์คุณพ่อพาแคมป์บ่อย
อืม
โอ้เขาจะโกรธไหม
<laughs>
หนูช่วยเยอะมากอะแค่นี้ค่ะ
อาก็คือกลายเป็นเรานี่แหละเป็นคน
ช่วยอะไรบ้างช่วยอะไรบ้าง
ที่
ตั้งแคมป์
ที่เป็นคนทำ
ครับตอนที่อยู่ที่นอร์เวย์ตอนเด็กๆก็คือตั้งแคมป์กันบ่อยๆอยู่แล้วค่ะ
อืม แล้ว
คืออันนี้เราเราเป็นคนอยากตั้งหรือว่ายังไงอยากไปแคมป์หรือว่ายังไง
คือตอนที่ว่างอ่ะเขาก็ไถเยอะอะเขาก็สั่งของเยอะมาก
เออ เออ
แล้วส่วนมากก็คือของแคมป์เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยแบบว่าอันไหนๆเราซื้อกันมาเยอะแล้วลองไปกันดีกว่า
พี่แบร์เขามีเขินไหม
คะ
พี่แบร์เขามีเขินไหมแบบว่าญาญ่านั่งตอกตั้งแคมป์ประกอบ
feel แบบเอออยู่แคมป์กัน
อะไรอย่างเงี้ย
จุดไฟ
เขาก็อาจุดไฟไม่ไม่เขาไม่เป็นค่ะ
เออ
แต่ว่าเขาก็เกาหัวบ่อยอยู่นะ
เออ เออ
เออ
อ่าฮะ
เอออันนี้เห็นไปเที่ยวแบบว่าภูเขาใช่เขาใหญ่ไหมคะหรือเออเป็นที่ที่แบบยังไงเอ่ยเห็นไปที่นี่บ่อยพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
เขาใหญ่ค่ะ ใช่
เออ
ใช่ไปบ่อยมากมันใกล้ด้วยค่ะ
เออที่ที่แบบซื้อไว้เป็นพิเศษหรือ ว่า
No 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 ไม่ค่ะ เป็นเป็นโรงแรมที่ที่ไปบ่อยใช่ค่ะ
อ๋อเป็นรีสอร์ท
ก็ไม่ได้มีวันเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่าง่ายดี
เออเหมือนติดอืม
แต่เหมือนเราแบ่งเวลาคือก่อนหน้านี้แต่ละคนก็ไปกับครอบครัวก่อนแล้วพอปีใหม่ก็เลยได้ไปกันสองคน
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะแบบในสิบกว่าปีที่รู้จักกันยังไม่เคยแบบว่า
เออ
celebrate New Year's ด้วยกัน
อืม
ก็เลยคิดไว้ก่อนว่าโอเคเราต้องอยู่กับครอบครัวแป๊บนึงแล้วก็จะได้ celebrate New Year's ด้วยกัน
ปีที่ผ่านมาคือปีแรก
เหมือนล่าสุด
ครั้งแรกของเราทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ ครั้งแรก ever
เหมือนล่าสุดพี่ณเดชน์เขาก็ซื้อที่ที่เขาใหญ่เลยไหมคะพอเราไปเที่ยวกันบ่อยๆเขาซื้อที่
อืม
ซื้อที่เก็บไว้เลย
ไว้เลยไหมคะเก็บไว้
อ๋อ
ไหมลูก
อันนั้นของพี่แบร์เขาซื้อของเขาเอง
เออเขาปรึกษาเราไหม
อ๋อ
จะทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรือนหอไหมหรืออะไรยังไง
คะ เออ
สนับสนุนตลอด
เออ
อยากซื้ออะไรให้ซื้อเลย
สนับสนุนเรื่องเรือนหอ
เออเพราะว่าอยากได้เป็นเรือนหออะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
หนูเหรอไม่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 ขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าก็ที่สวยดีค่ะอือฮึ
เออ เออ เออ
แต่ว่าชอบ ก็ถูกใจย่าแหละ พอไปดูใช่ไหมลูก?
ไปดูด้วยกันไหม
ก็ถูกใจค่ะ
เออ แล้วถ้าพี่แบร์เขาทำเป็นบงเป็นบ้านแบบ
พอพอพอดูแล้ว
เป็นบ้านในอนาคตเอาไว้ตากอากาศ หรือเป็นเรือนหอ เราก็โอเคไหมคะ?
โอ้ยไม่ใช่เรือนหอแน่นอน
เออ
อันนี้คือคิมกับหมากชวนไปหรือว่า
ไม่ไม่ค่ะ
อืม
อันนั้นอันนั้นอันนี้อันนี้คือแบบหนูไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
เออแต่ช่วย
แบบ
อืม
เลือก
เขาแค่เขาแค่แบบว่าอยากได้ก็เลยสนับสนุน
เออ
มีไอเดียอะไรของเราบ้างไหมคะที่แบบเช่นแบบไปดูก่อน
ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
เหรอเขาตัดสินใจของเขาเองเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วย่าไม่คิดจะไปใกล้ๆเขาไว้บ้างอะไร
ไม่
ทำไมอะลูก
ค่ะ
ก็ไม่ต้องแล้วไงคะ มันมีแล้วไงคะที่
อ๋อ
มันมีแล้วไง
ของเขาก็เหมือนของเรา
อ่า ใกล้
<laughs> เออต้องไปถามเขาก่อน ไปถามเขาดีกว่า
ใกล้ใกล้ใกล้กับที่หมากคิมไหมคะใกล้กัน
ไม่ค่ะ ของ เออ ไม่ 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 ไม่ใกล้กัน
ไม่
อือฮึ
อืมอืมอืม
แต่ก็บรรยากาศดีเนาะ
ค่ะ
เอออะความความหวานของคู่เรานิดนึงตอนเนี้ยมันเหลือแค่สองคู่แล้วคู่หมากคิมกับคู่เรา
เออ
อะฮะ
คนเขาก็ลุ้นว่าคู่ไหนจะจะไปก่อนกัน
มาก่อน ลุ้นใครได้คะตอนนี้
อัยยาย เอ่อ ไม่รู้
มีคุยกันไหม มีคุยกันไหมสี่คนเราอ่ะ
เอาจริง ๆ นะคะ ไม่ค่อย
อืม
เออ
กับ
ไม่ ไม่กดดันซึ่งกันแล้วกันค่ะ
แล้วกับพี่แบร์ได้คุยไหมเรื่องเนี้ยว่าเรื่องวางแผนอนาคตต่างๆของเรา
เออ
เอ่อ เราไม่ อย่างที่บอกค่ะ ไม่ ไม่กดดันกันค่ะ แต่ว่าก็ใน ในวันสุด ท like ในวันที่มันจะมาถึง มันก็คือสิ่งที่เราหวังกันทั้งคู่อยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้แบบ เมื่อไหร่ ๆ หนูไม่จี้
อืม
หนูไม่แบบ ไม่ ไม่จี้ แล้วเขาก็ไม่ ไม่ไอ้นี่ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เมื่อไหร่ที่จะถึงก็
มีตกลงกับพี่แบร์ไหมลูกว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งพร้อมทั้งคู่จริงๆมันต้องมาคุยกันก่อนห้ามเซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ควรจะต้องคุย
หนูจะหน้าสดไว้ได้
เออ
ขอแบบแต่งหน้านิดหนึ่งหน้าแบบสวยอะไร
อ่า หรือว่าให้มันให้มันมีกลิ่นกลิ่นให้เรารู้สึกนิดนึงเนาะ
แต่ว่าหนูว่าหนูต้องรู้อะ
เออ
เออ
ใช่ค่ะอือฮึ
ทำไมทำไมเราคิดว่าเราต้องรู้ว่าจับได้
เขาเป็นคนเก็บความลับไม่ได้ ค่ะ
อ๋อ
อะฮะ
แล้วมีคุยกันบ้างหรือยังฮะ
รีบหรอเลย
ไม่ได้ ไม่ได้คุยกันแบบว่าแบบต้องตอนนี้ต้องอะไรอย่างงี้ แต่ว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็หวังแบบนั้นค่ะ แต่ว่ายังไม่เร็ว ๆ นี้แน่นอนค่ะ อือฮึ
เออ
สำหรับย่าย่ามองเรื่องของการวางแผนอนาคตยังไงบ้างคะด้วยความที่เราเป็นเป็นคนบันเทิงด้วยเนาะ
อืม
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยมีระยะเวลาอีกสักกี่ปีอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะสำหรับเรา
อืม ก็ เอ่อ ยังรู้สึกว่า ยังรู้สึกว่าเรายังมีเวลาค่ะ
อืม
อือฮึ เรายังมีเวลากันอีก
อืม
อีกพอสมควร
เออ
แต่ว่าก็ไม่ได้อยากรอนานมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ไม่ได้กดดันพี่แบร์ใช่ไหมลูก
ไม่ค่ะ ไม่เลย
แต่ไม่อยากรอนานมาก
ยังยังยังเอาเลย
เอออย่างฝั่งฝั่งของคู่หมากคิมเขามีแบบกระแสคู่เราไหมว่าไปก่อนสิหรืออะไรอย่างเงี้ยเขามีเชียร์ไหมลูก
ไม่ค่ะ
เขาก็ไม่เชียร์เรา
ไม่
เพราะเขาอยากไปก่อนหรือเปล่า
ร <chuckles> เรา เราไม่กดดันกันค่ะ เรื่องนี้
เออ
เออ
ก็คือพร้อม support ทั้งคู่ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะ หนูว่า ร เราทั้ง ทั้ง สอง คู่ค่อนข้างชิลกันด้วยค่ะ อือฮึในเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เออ อ่าจะได้เห็นกันเมื่อไหร่คะที่แบบว่าเริ่มแบบใกล้ใกล้ความแบบความเป็นจริงที่แฟนๆรอคอย
ไม่รู้ อันนี้ก็ต้องถามพี่แบร์ค่ะ
เออแต่ถ้าพี่แบร์เขาปุ๊บปั๊บขึ้นมา
เออ
ไม่น่า
เออ
อื หนูว่าไม่
ไม่น่า
<chuckles>
อ่ะอย่างเรื่องแหวนอ่าเข้าอีกเรื่อง
อะฮะ
มา
หนึ่ง
คนจับ
เรื่องแหวนหลายคนก็ยังมองกันไปจับผิดว่าเอ๊ะ
จับตาจับตาเออ
เออว่าแหวนนี้ยังไง
มันคือแหวนที่แบบหนูได้มานานมากๆๆๆๆๆแบบโอ้โฮหนูว่าแบบ เจ็ดแปด ปีได้แล้วค่ะ
อืม
ก็ใส่เรื่อยๆ
มันคือ
ก็คนก็สังเกตเรื่อย
ใช่ใช่มันคือแหวนอะไรนะย่า
เออ
ๆ มันคือแหวนที่เหมือนแบบแบบพี่แบร์ทำให้เฉยๆค่ะ
คะ
อืม
อือฮึ แล้วก็ที่บ้านที่นอร์เวย์เราไม่ได้ใส่เหมือนที่นี่ค่ะเหมือนฝั่งนี้ไม่ได้เป็นแบบว่าแหวนแต่งงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะใส่อีกฝั่งหนึ่งมาก
แต่จริงๆสำหรับเรามันเหมือนแบบแหวนแทนใจหรือเปล่าเหมือนเป็น
เออ
มัน
แหวน
แหวนแทน
เป็นแหวน
จองไหม
ใจที่เออแหวนอะไร
มันเป็นแหวนที่น่ารักค่ะ
เออ
จองไหม ก็ในเมื่อเราเป็นแฟนกันก็ถือว่าจองก็ได้
เออ
อ๋อแสดงว่าแหวนนั้นให้ตอนที่เราเป็นแฟนกันเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเหรอ
เพราะฉะนั้นก็คือ เป็นแหวนจองก็ไม่ผิดเนาะ
ฮะ
แหวนนั้นคือแหวนที่ให้ตอนที่เราเป็นแฟนกันเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเหรอ
อันนั้นเขาทำให้เฉยๆค่ะเขาถามว่าชอบอะไรหนูก็เอาโบก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นแบบเพิ่งรู้จักกันแรก
เออ
เออ
พอใส่ทีไรคนก็มาจับตา
ๆทุกครั้งเลยค่ะ
เออ
<laughs>
เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็ดีค่ะมีแต่คนแบบว่าเชียร์เรา
เออ
ทั้งคู่อะไรอย่าง
อืมอืมอืมแหวนนี้ก็คือแบบว่าเป็นสำคัญสุดของเราเลยไหมคะย่าตอนนี้ที่พี่แบร์ให้มา
มันสำคัญกับจิตใจเรายังไงบ้าง
มันมันเป็นแหวนที่ติดตัวไปแล้วอะค่ะเหมือนแบบตอนที่ไปไหนหนูก็จะชอบแบบหมุนๆๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใส่ก็รู้สึกแปลกนิดนึง
อืมอืม อ๋อ
มันเหมือนมีเขาอยู่กับเราตลอดเวลาอยู่ข้างกาย
หนูก็เจอเขาเกือบทุกวันอยู่แล้วค่ะ <laughs>
พี่แบร์เขาพูดเคยพูดอะไรกับเราไหมเห็นเราใส่แหวนนี้บ่อย
อืมไม่ค่อยอะค่ะ
ๆอืม
อ้าวผู้ชายผู้ชายเขาก็ไม่ได้แบบอะไรมากอยู่แล้วอะ
เขาไม่ใช่อาการใช่ไหมแบบอุ้ยดีใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่อืมไม่รู้ต้องไปถามเขาค่ะ
เออ
เออ
ญาญ่ามีอะไรแผน
สรุปว่าอันนี้คือยังไม่ใช่แหวนมั่นเนาะแค่แหวน
ไม่ใช่ค่ะเป็นเป็น
แหวนจอง
แหวนจอง
เป็นเป็นแหวนที่เขาทำให้เฉย
เออใช้คำว่าแหวนจองได้ใช่ไหมลูก
แต่ถ้าเออ
ๆไปถามพี่แบร์ค่ะอุ้ยโยนโยนโยนอย่างเดียวเลยวันนี้
พี่แบร์ตอบเสร็จแล้ว
เออ
อ่ะ
อ่ะ
อะไรอีก
ไปที่เรื่องทริปบ้างอ่ะความความเซ็กซี่ของเราค่ะย่าค่ะเออแบบหลายคนก็แบบโหญาญ่าเริ่มมาแล้ว
<laughs> อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
นะ
เริ่มมาแล้ว
เออ
ชุดว่ายนงว่ายน้ำมาแล้ว
เป็นเพราะว่าเราโตเป็นสาวแล้วเนาะ
อืมหนูก็รู้สึกว่าหนูมั่นใจขึ้นในการลงรูปแบบนั้นค่ะ
อ่า
อืม
หนูรู้สึกว่าหนูสวยอะในรูปนั้นอะ
<laughs> สวยลูก
เออ
อือฮะ
สวยสวย
แล้วก็แม่แม่ถ่ายให้ด้วยค่ะ
อ๋อ
เออ
ก็เลยผู้ปกครองอนุญาตอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออถาม approve แล้ว
ค่ะก็ก็ยังไม่ถึงแบบเต็มตัวขนาดนั้นแต่ว่าก็ค่อยๆลดลงมานิดนึง
เออเออ หลายหลายคนก็งงตรงนี้แล้วว่าทำไมย่าไม่ลงแล้วแบบเต็มเต็มไปเลยแบบจัดเต็มไปเลย
อือฮะ ยังไม่มั่นใจขนาดนั้นค่ะ
อ่า
อืม
มันติดอยู่ที่อะไรอะไม่มั่นใจ
ความไม่รู้ค่ะ
อืม
กลัวพ่อด่าค่ะ
<laughs> แต่จริงๆแต่จริงๆมีถ่ายเก็บไว้ไหมคะแต่ยังไม่แบบ
อุ้ยเยอะแยะเลยเอาไป
โอ
เออ
ดูเองก่อนค่ะ
้ โอ้
ยังไม่กล้าลง
อือหือ
ก็คือหลังจากนี้จะค่อยๆลงลดลงลดลงข้างล่างเรื่อย
ไม่รู้อ่ะ
อืม เดี๋ยว
ยังไม่แน่ใจค่ะ
เออ
พี่ณเดชน์ว่ายังไงบ้าง มีมีคอมเมนต์มีอะไรอยู่บ้างไหม
นิดหน่อยค่ะ
เออ
ว่าว่า
ว่า
ห่วง
โว้ว
ถึงขั้น
แต่ไม่สั่ง
ชื่นชม
ห่วงเราเลยไหมคะ
ห้ามเนาะไม่สั่ง
ไม่ห้ามค่ะ แหมพี่แบร์โป๊
โป๊กว่าเราอีกเนาะ
พี่แบร์ก็โป๊เหอะ
เออ เขาชื่นชมไหมกับภาพเซตของเราเนี่ย
เขาบอกว่าสวยดีค่ะ
เออ
อือหือ
ไม่มีไม้เรียวในมือสั่นไม่มี
ไม่ ไม่
เออ
ขออนุญาตคำถามสุดท้ายนะคะพี่ปีขา
ได้เลยค่ะ อ่ะ ย่าฝากบอกอะไรถึงแฟนๆนิดนึงแล้วกันลูก เราเริ่มกลับมาแบบจะได้เจอหน้าค่าตากันแล้ว
ค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนแบบว่าสุขภาพแข็งแรงกันนะคะแบบดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะคะ แล้วก็ปีนี้มีผลงานของย่าแล้วนะคะ มีละครคือเธอลายกินนารี มีหนังของพี่เต๋อนะคะกับ จี ดี เอช แล้วก็มีซีรีส์ Netflix ค่ะ Thai Cave Rescue ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
โอเค
อ่ะย่ากล้องพี่ลูก
ยาย่าอินเสิร์ต